โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม mr.gullit นะครับผมโอเคทุกคนนะสำหรับคลิปนี้เกมของ Roblox Tower Map ของ Skibidi Tower Defense นะครับผมนะโอเคทุกคนนะสำหรับคลิปวันนี้นะเดี๋ยวผมจะทำการมาลงอีเวนต์ในของประเด็นไม่ใช่อีเวนต์ละ clock event อันนี้ทุกคนนะเพื่อที่เราจะหาผงทรายอันนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่าเรียกผงทรายหรือเป็นโอเคทรายอย่างด้วยเพื่อหาผงทรายนี้นะมาทำการเปิดหาตัวละครอย่าง Sinister Clockman ตัวนี้ทุกคนนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าทุกคนนะโอเค เราไปทำการลงอีเวนต์เลยครับผมนะ แต่ว่าตอนนี้ผมมีทรายอยู่ประมาณ 1,250 นะ ผมกะว่าจะให้ได้ประมาณสัก 2,250 นะ เพื่อที่จะได้แบบเปิด 10 ตัวหรือไม่ก็ 9 ตัวทีเดียวไปเลยทุกคนนะ โอเค ไปเลยครับผม ไป
Later.
โอเคมาครับผมตัดเข้ามาในเกม โอเค ตอนนี้รู้สึกว่า ผมต้องเอาตัวนี้วางก่อน เดี๋ยวเราก็เป็นตัวยืนนะ โอเค จะมีตัวซามูไร อันนี้หรือเปล่า นี่ตัวอะไรอะ Microphone Assassin เช็ดเค เท่สัตว์ ตอนนี้ตัวละครที่ผมอยากได้นะก็มีตัวละครอย่างตัวฟาร์มเงินตัวนี้นะทุกคน แล้วก็เป็นตัวละคร ไอ้มันเป็นซามูไรลักษณะผมจะไม่ได้แล้วอะมันตีเร็วจัดเลยอะอย่างชอบนะผม โอเค แต่เวลาตอนนี้เรามีพี่ Titan Speakerman แต่เป็นสีทองไง Golden Titan เฮ้ย ใครน่ะ อาเทนาเหรอ เหมือนกับไอ้นี่เลย TV Man เลยนะ แต่มันตัดตัวที่ว่ามันมีลำโพงตรงนี้ด้วยปะ ไม่รู้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จอแบนกว่าแน่นอน <laughs> โอเค ตอนนี้เราฟาร์มตังไปก่อนแล้วกันนะผมนะ ตัวนี้หวังว่าจะมีคนแบก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าใครบ้างจะแบกได้นี่แหละ ตัวผมแบกไม่ได้แน่นอน เพราะตัวละครผมยังขาดเกินไป เทพสุดก็น่าจะเป็นตัวละครอย่าง ไอ้ไททัน Golden Titan Speakerman เนี่ยนะ โอเค เก็บ wave ไปเลย ผมว่ามีคนกดคูณ3เนี่ยน่าจะเป็นตัวแบกแล้วแหละ ผมต้องหามาให้ได้ โอเค ไม่หลุดสักตัว ตอนนี้ตัวละครยังน้อยอยู่นะ ปิ้วปิ้ว แต่มันตีเร็วมากเลยอะ 0.4 วิระยะ 35 damage เท่าไหร่ไม่รู้อะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องไม่ให้ดู damage ด้วยนี่แหละ แต่ผมว่าผมชอบซามูไรมากกว่านะ มันตีแบบสับเร็วดี โอเคหรือตัวนี้อาจจะตีเร็วกว่านี่ผมก็ไม่แน่เหมือนกันนะ แต่ซามูไรมันตีเร็วกว่าเยอะ เอ้ยมันตีไม่ใช่ตีเร็วกว่า ตีไกลกว่าแน่นอนนะครับผม โอเค wave 7ละ 40 wave อะ วางไททันGolden Speakerman นี่ได้ตั้ง4ตัวเลยนะ เล่นจริงๆนี่วางได้แค่ตัวเดียว อัพไม่ตันด้วย <laughs> แต่ปืนมันยิงเสียงน่ารักมากเลย ปิ้ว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  โอเค ตายหาหมด skip ไป ผมรับถูกเปล่าไม่รู้นะ skip เนี่ย โอเค Titan Speakerman อยากได้ตัวที่ดีกว่านี้เป็นตัวฟาร์มตังก็ดีเอามาแทน Cameraman ตัวนี้ แล้วก็หาไอ้นี่ไง อยากได้ตัวนี้ มันชื่ออะไรนะ Samurai Cameraman โอเค ตัวนี้แหละโคตรเจ๋ง ตีช้ากว่าก็จริงแต่ระยะตีแบบโหดกว่านะ auto คาถาเพลิง auto ผมไม่ออกเสียงแล้วกันเพราะผมกาก <laughs> แล้วยังอ่อนด้วย โอ้โหทำไมมันวางได้เยอะจังวะ ไททันผมวางได้แค่4ตัวเองอะไอ้นี่มันวางได้โหเยอะมาก อะไรวะเนี่ย มันคืออัปเกรด Titan Computer Man Computer Man มี4จอด้วย <laughs> แค่จอโฮโลแกรมอย่างเท่ มีโดรน4ตัว หรือ3เอา3ตัว เป็นโดรนสังหารใช่ไหม เท่ศาสตร์ โหมันวางงี้เลย บางคนที่ผมเล่นมานะเขาวางอตรงนี้แหละข้างหน้านี่เลยเว้ย ถึงตรงนี้ โอ้ เสร็จตัวนี้แบบ ระยะ100 เมตร auto win ป่ะเนี่ย เฮ้ยยัง อย่างที่บอกไปนะผมเดี๋ยวเราจะเก็บให้ได้สัก 2,250 ใช่ไหมแล้วก็เอามาเปิดทีเดียว9กล่องทุกคนนะ นี่ใครเนี่ย The Knight เหรอ นึกถึงกันดั้มมาตัวหนึ่งอะที่มันถือขวานเหมือนกันเนี่ย โอเค รอ AFK ยาวเลยครับผม โทษ skip ดีไหมไม่รู้แต่ผมกด auto ไปแล้ว ให้มันเร็วหน่อย มีคนกดไปแล้วว่ะ เฮ้ย โอ้ไมโครโฟนเราไม่ทันได้ตีเลยไอ้นี่มันตีเร็วกว่า ไอ้นี่ชื่ออะไรอัปเกรด Cinema Titan นี่ไง Cinema Titan ออกคนละตัวกันอาทิตย์หน้าก็ตั้งหาก โอเคมาจากวันไหนนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้เหี้ยเอาซะไททันเอาซะ Golden Titan Speakerman ผมนี่ดูง่อยไปเลยอะ <laughs> มันเก่งแบบไม่มีขอบเขตเลยอะ โอเค อยู่ดีแม่งก็เก่งไปเลย โอเคอัปเกรดไปก่อนเวล4เวล6นะ ผมชอบปืนตรงนี้มากเลยเว้ย อันนี้อะไรอีกแล้วเนี่ย ประเด็น มันชื่อว่า Camera Make Camera Make อะ อ๋อโอเค ได้ข่าวว่าในซีรีส์หุ่นยนต์เมกนี่มันตัวแตกเลยใช่ไหมยกเว้นแค่คนขับ แต่ว่ามันก็มี Stock Strider อยู่นะรู้สึก โอเค สับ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 อย่างเดียว บอกว่าอีเวนต์นี้จะจบเร็วหรือเปล่าแบบไปถึงแบบรอบนี้นะ จะได้ไปฟาร์ม เพราะผมแน่ใจว่ารอบนึงได้ทีละ600หรือเปล่าไม่รู้นะถ้าเราชนะไปเนี่ย ไททันผมไม่ต้องทำอะไรเลยอะอยู่เฉยๆอะ นอนนิ่งๆเอ้ยไม่นะยืนนิ่งๆดิ อัปเกรดไป อัปเกรดไปขั้นที่5มีตัวอะไรเต็มไปหมดเลยอะอันนี้เป็นตัวอะไรนะ มันชื่อว่าไททันคอมพิวเตอร์วูแมนไททันเหรอ อันนี้อ๋อถ้าเป็น ultimate จะใหญ่กว่าแล้วมั้งนะ นี่แบบเนี้ย ระยะ240โอเคตั้งไกลๆก็ยิงโดนนะ มันมีตัว buff damage ไหม <laughs> อันนี้ตัวฟาร์มโอเคเข้าใจ ตัวฟาร์มคุณเหมือนจะเห็นในกล่อง500ด้วยนะ คุ้นๆโอเค มันชื่อ Chief Scientist อะ Cameraman ยิ่งอ่านยิ่งอ่านไม่ถูก <laughs> แต่ผมไม่เข้าใจมันไม่เขาวางตรงแบบนี้เลยวะ all in เลยแล้วใช่ไหม25 wave ผ่านไปครับผม เร็วเหมือนโกหก เฮ้ อย่า skip เร็วเกินไปดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนด่า โอเคไททันเราไปวางข้างหลังบ้างแล้วกัน สักตรงนี้ ไททันเราวางแค่4ตัวเอง damage เราอยู่แค่ ล้านเอ้ยไม่ใช่ล้านเด็ก192,000คนอื่นแม่ง38ล้าน7ล้าน6แสนเอ้ย6แสนอ่ะ อ๋อ มันตังเยอะกว่านี่เอง โอเค ตังเยอะเท่ากับที่1แต่ไม่ต้องซีเรียสหรอกเอาแค่ชนะก็พอแล้วใครจะที่1ก็ช่างมัน แต่ผมชอบพวกนี้ตัวละครพวกนี้เจ๋งดิ เฮีย ตะกี้มันกระโดดมาเลยอะ ผมว่าเขาทำดีมากเลยนะ ระดับวอยแป๊บนึงผมเช็คก่อน ไม่ใช่ ปิง300โอเคทุกอย่างทำงานดีอยู่ นี่คืออะไรไม่รู้อะ UI Vision ออฟแล้วกัน อ๋อมันไม่ใช่กระโดดมันคือตัวบิน ไม่เคยเห็นชัดๆเลยอะ โอเคจะจบแล้วจะจบแล้ว ถือว่าเร็วนะถือว่าเร็ว หรือเปล่าวะ <laughs> มันควรเร็วสุดนี่กี่นาทีช้าสุดกี่นาทีผมไม่ชัวร์นะ แต่ถ้าที่ดูแต่ละคนนี่แม่งโหดทั้งนั้นเลยอะ บาดเถื่อนมาก โอ้ยเงินเด้ง ตัวบินว่ะ มันมีอีเวนต์แอสโทรมาไหม <laughs> โอเค กด skip ไป มันจะเยอะเกินไปมั้ง โอเคเราไม่ skip ด้วยกันที่เหลือปล่อยไปเลย โอเค 1 2 3 ตัวแล้ว โชะเชะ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  จัดไปครับไอ้น้อง ผมกลัวกระตุกมากเลยว่ะขอลดค่านี่หน่อยแล้วกันนะ โอเคพอนี้แล้วกัน โอ้โห วางกันมันมือเลยเนี่ย ตัวนี้ damage ก็ค่อนข้างใช้ได้นะแต่เราไม่เห็นนี่แหละระยะ70แม่งระยะดีมากเลย240อะไรเนี่ยฟันเฟือง รถถังวะ <laughs> โอเคต่อไป ตรงนี้แล้วกัน อัปเกรด <coughs> ออกมาแล้วตายออกมาแล้วตาย โอเค เรานี่เป็นเหมือน Astro ใช่ไหม โอ้ตัว unit มันทำสวยนะ แต่เดินได้ไม่เกินตรงโค้งนี้ ตาย บางตัวออกมาก็ตายแล้วอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ถ่ายเก็บไว้ ถ่ายเก็บไว้กัน โอเคเรียบร้อยได้รูปภาพปกแล้ว <laughs> โอเคเลือดอยู่ที่150 ล้านใช่ไหมเนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้านโอเค150 ล้านนะ40 wave แล้วเหรอเร็วมาก แต่ท่านผมยังอัปเกรดไม่เต็มเลยอะ ดูเลือดไหลดิ หายไป50 ล้านแบบทันควันอะแป๊บเดียวเอง เฮีย ตาย ตายคอมกูเนี่ยตาย <laughs> โอ้ยเสียงจิ้วจิ้วนี่มันอะไรกัน หายไป100 ล้านแล้ว บอสอยู่ไม่ถึง1 นาทีที่พวกเนี่ย พวกนี้เล่นตีไวจริง มีหลุมดำด้วยเหรอของใครวะ โอ้ย ทีละ72,000มีโผล่มา160,000ด้วยนะ damage เนี่ย โอเคหมดระยะการโจมตีพวกนี้นะ ถือว่าชนะสบายๆครับผม แค่นี้มันก็ไม่รอดแล้วจริง นี่มันตีทีละ9,000เหรอตรงนี้ เสียดายแล้วมันตีไม่แรงนะ เฮ้ย ulti ของตัวได้เปล่าวะตะกี้เห็น500,000เลยนะตะกี้เนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่แรงดิแรงอยู่นะทีละ150,000 100,000เลยเนี่ย ตะกี้ damage ตัวไหนวะ 9,000 200,000 300,000 250,000 250,000โอเคได้เวลาโจมตีใต้ดอกรอบที่สอง โจะจะโจะจะโจะจะ เรียบร้อยอย่างนี้ก็เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม Total damage อยู่ที่ 3.56M นะแล้วก็ฆ่าไป101ตัว2นาทีโอ้สุดยอดครับผมไป เจอกันตอนเปิดครับผมมาโอเคทุกคนนะหลังจากที่ผมได้ทำการไปฟาร์มทรายเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็มีทรายทั้งหมด 2,500 เท่านั้นเองทุกคนนะซึ่งสามารถเปิดได้แค่ รอบเดียวเท่านั้นเองทุกคนนะ โอเคไหนดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะมันดูเช็คได้ไหม เช็คไม่ได้นะแต่ที่แน่คือหน้าตู้มันมีตัว 60% นะเป็นตัว last clockman ใช่ไหม แล้วก็มี alarm clockman อันนี้เป็นอะไร mystic อ๋อนี่เป็นตัวฟาร์มตังแน่นอนเลย scientist นี่ใช้ด้วย passive ถ้าฟาร์มตัง แล้วก็นี่เป็น sinister clockman ตัวที่ผมอยากได้คือตัว 1.36% ด้วยนะมากก็ได้3 2 1 คลิกครับผม โอเคอะไรไม่รู้ last โอ้โห โห โห โอ้โห ได้แต่อะไรไม่รู้เต็มหมดเลย โอเคที่นี่คือไม่ได้ตัวที่ ผมอยากได้เลย มาเหลืออยู่หนึ่งครั้งสุดท้ายครับผม กดไป210พออยากได้ตัวเนี้ย ไม่ขอตัวนี้ก็ได้ขอตัวนี้ก็พอเฮ้ยนี่มัน cosmic เลยเหรอ โหดจัดมากดไป snap ทีนึง ไม่ดีอีกทีนึง ตัวฟาร์มตังก็ได้ขอละฟาร์มตัง เอ้าเชี่ยนาฬิกาหัวควาย <laughs> โอเคถือว่าเจ๊งหมดได้หมดรอบนี้อ่ะ มาดูหน่อยแล้วกันนะผลประกอบการ อันนี้ quest อะไรวะ โอเคเสร็จ quest นะแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นเลย ไม่ดีต่อใจเลยนะครับผม อันนี้เราเอานาฬิกา pencil ออกแล้วกันเนาะแล้วก็เอาตัวนี้ออก ตัวนี้มัน ผมไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนี่แหละ อันนี้ไม่ค่อยดีนะผมว่า เป็นตัวนี้ใส่ทีม แล้วก็เอาเป็นนาฬิกาแจ้งเตือนอยู่ไหนละ นาฬิกาแจ้งเตือนอยู่แบบนี้เองเหรอวะ ไม่ค่อยดีแฮะ งั้นผมก็โอเคเอา Speaker Man ไม่ใช่ Speaker Man Speaker Helicopter มาแล้วกันนะครับผมนะสำหรับตัวนี้ผมนะโอเคสำหรับอีเวนต์นี้ผมก็เดี๋ยวต้องฟาร์มไปเรื่อยๆตัวนะแต่ที่จะปล่อยให้ดูรอบแรก10ตัวก็ถือว่าเกลืออย่างชัดเจนด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ